Roithai Idea
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมแอมปติญญานะครับในรอยไทยไอเดีย ภารกิจอาหารนานาชาติวันนี้นะครับ ผมจะทำพิซซ่าเขียวหวานไก่ครับ ซึ่งหลายคนต้องโทรสั่งใช่ไหมครับ ไม่ต้องแล้วครับ กลับมาทำที่บ้านได้ ไปดูวัตถุดิบกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะทำหน้าพิซซ่าก่อนเลยตั้งเตานะครับ สิ่งแรกที่เราใส่นะครับ รอยไทยแกงเขียวหวานครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ตอนนี้เราก็รอให้น้ำแกงเดือดครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับน้ำแกงเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่ไก่ลงไปเลยครับ เราใช้เป็นเนื้ออกครับ ถ้าเนื้อไก่เริ่มเป็นสีขาวแล้ว นั่นก็หมายถึงว่าเราสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าพิซซ่าแล้วค่อยนำพิซซ่าไปอบครับ น้ำซอสแกงเขียวหวานนะครับราดลงไปครับ เราก็จะเอาแฮมมาวางครับ เราเอาพริกระฆังมาวางเลยครับ แล้วเราก็เอาโหระพาใส่ลงไปครับ เอาชีสโรยเลยครับ เดี๋ยวเรานำพิซซ่าไปอบกันดีกว่าครับ เอาละครับ ใส่ไปเลยครับ สังเกตให้ชีสข้างบนขึ้นสีแล้วเยิ้มๆก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห พิซซ่าของผม แต่ยังไม่เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ โรยพริกไทยสักหน่อยหนึ่งครับ ตกแต่งนะฮะสักนิดนึงโรยลงไปเพิ่มสีสัน ใบโหระพานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พิซซ่าเขียวหวานไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพียงแค่มีรอยไทยก็สามารถทำได้ทุกอย่างแล้วล่ะครับ เอาเป็นว่าครั้งหน้านะครับ แอมจะทำเมนูอะไรอย่าลืมติดตามได้ในรอยไทยไอเดียสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ
Roithai Idea
Ampolfood.